ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเราในช่อง Primulass กันอีกแล้วเนาะ แล้ววันนี้จะมาผมตรงแบบนี้มันก็ไม่ใช่เราปะเพราะว่าวันนี้เราจะมาทำลอนผมแบบสาวเกาหลีแบบเอ้ยลอนเบาๆลอนแบบเอ้ยไม่ได้ตั้งใจตื่นมาสวยแบบนี้เลย และที่สำคัญก็คือเป็นลอนที่ไม่เป็นหลอด เพื่อนๆนึกออกปะเวลาเราม้วนผมแบบบางทีลอนมันก็แบบไปกองๆรวมๆกันแล้วก็ม้วนๆเป็นหลอดอย่างเงี้ย มันทำให้มันดูไม่สวยงาม เพราะฉะนั้นวันนี้นะเราก็จะมาสอนเพื่อนๆกันว่าเราทำผมลอนยังไงให้มันไม่ดูเป็นหลอดๆเนาะ ซึ่งลอนที่จะทำให้ดูในวันนี้นะเพื่อนๆ เอฟเฟกต์ออกมาเหมือนกับที่ช่างเกาหลีทำให้เราเลยเพื่อนๆ แต่คือแบบช่างเกาหลีคือม้วนอะไรแบบยุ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 บคือม้วนแบบยากมากเวอร์ ซึ่งเราก็ทำไม่ได้ แล้วเราก็ได้มาค้นพบว่าวิธีนี้มันให้เอฟเฟกต์เหมือนกันเลย เป็นการแบบม้วนที่ง่ายมากๆ ทุกคนทำตามได้ ใครทำตามไม่ได้ให้มาเตะเลยอ่ะจริงๆ มาเริ่มกันที่ผมตรงนะเพื่อนๆ เราก็จะหวีผม แล้วก็แบ่งผม เหมือนอย่างเงี้ยปิมจะแบ่งให้แบบมันไม่มาฝั่งนี้มากเกินไป เพราะการที่แบบปัดเฉียงมากเกินไปมันอาจจะทำให้ดูแบบดูไม่ธรรมชาติ ดูมีความแบบมีความแก่เนาะ เราก็เลยจะแบบแสกให้มันดูเกือบๆตรงกลางนิดนึง แต่ก็ไม่ตรงกลางแบบเฉียงๆออกมานิดนึง อย่างนี้ เสร็จแล้วขั้นตอนแรกปิมก็จะมาหนีบผมก่อนนะเพื่อนๆ เพราะว่าผมปิมเนี่ยหยิกมากๆ หยิกตรงโคนเพื่อนๆดูดิเห็นปะตรงเนี้ยคือหยิกมากๆ ปิมต้องแบบไปยืดผมเคราตินตลอดเลย ซึ่งตอนนี้เราก็ไม่มีเวลาแล้วก็ไม่ได้ไปยืดเนาะ จะมาหนีบผมแทน วันนี้เราใช้อันนี้ดีมากมากมากๆเลยรีมิงตันนะเพื่อนๆ อันนี้ก็ราคาประมาณ 3,800 3,900 แล้วแต่รุ่นเนาะ รีดผมได้ดีมากๆ ผมตรงทั้งวัน แล้วก็จากที่เราสังเกตมามันให้เอฟเฟกต์ผมตรงแล้วมันดูแบบมันดูเงา มันดู shine มันดูสลวยกว่า ใช้ที่หนีบผมอันอื่นๆเนาะ ก็ถ้าใครสอบถามว่าเฮ้ยที่หนีบผมอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำอันนี้เลย เพราะว่ารู้สึกว่าใช้ดีจริงๆ ใช้มาหลายปีแล้วด้วยไม่ยอมพังสักที <laughs> เราจะมาปรับความร้อนที่ประมาณ 180 องศาเนาะ รอให้มันร้อนแป๊บนึง เสร็จแล้วทีนี้เราก็จะมาแบ่งช่อผมกันนะเพื่อนๆ เพราะว่าเราเนี่ยต้องเริ่มหนีบตั้งแต่ด้านในเว้ย ไม่งั้นอะพอแบบครึ่งวันหรือว่าการที่เราแบบเจอแดดร้อนๆเนี่ยมันก็จะทำให้ผมเราเนี่ยกลับไปหยิกเป็นเหมือนเดิม หรือว่าโดนเหงื่ออะไรแบบเนี้ยข้างล่างเนี่ยไม่ต้องหนีบให้มันตรงมากเว้ยเพื่อนๆ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะมาม้วนกันเนาะ แค่แบบเฮ้ยพอให้มันดูมีเงาๆนิดนึง พอแบบตรงหน่อยๆ ตรงไรผมตรงเนี้ยคือปิมแบบผมหยิกมากอะเพื่อนๆก็เลยต้องพยายามรีดตั้งแต่ไรผมเลยเนาะ เสร็จแล้วเห็นไหมมันก็จะดูแบบเงาๆขึ้นเนาะ แล้วก็ชั้นที่สอง เรียบร้อยนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยหัวด้านบนอะมันแบบมีความเรียบแปร่มากเกินไป เราก็จะหยิบช่อด้านบนมาอย่างนี้เนาะ ให้มันเป็นแบบเส้นตรงอะอย่างนี้ แบ่งมาอย่างนี้ แล้วก็ ทำอย่างนี้ แล้วก็พยายามบิดข้อมือ ซึ่งเห็นไหมมันก็จะแบบได้อะไรที่พองขึ้นมานิดนึง สักรอบอีกสักรอบ อย่างนี้เนาะ แล้วก็บิดข้อมือ เนี่ย เห็นไหมมันก็จะ รู้สึกดูผมหนาขึ้นมานิดนึงเนาะช่วงด้านบนตรงนี้ ก็มาทำแบบด้านซ้ายมือ เอ้ยด้านขวามือแบบเดียวกับที่เราทำกับด้านซ้ายเลย แบ่งผม เนี่ยตรงเนี้ยของปิมอะคือหยิกมากๆหยิกแบบเป็นหลอดๆเลยอะตรงช่วงตรงเนี้ยก็เลยต้องแบบหนีบๆเน้นนิดนึงเนาะก็ชอบบนสุดเอาจริงๆอันเนี้ยคือก่อนที่เราจะมาทำผมให้ดูเนี่ยเราได้มีการหนีบไปหลังสระเนาะหนึ่งครั้งแล้วมันก็เลยอาจจะดูแบบเฮ้ยไม่ได้หยิกมากนี่หว่าแต่จริงๆคือมันหยิกมากๆเพื่อนๆตอนปิมเกิดเนี่ยคือแบบผมหยิกติดหนังหัวเลยอะไม่ใช่อยากสกนะคือหยิกเลยอะนี่ก็ชอบบนก็ทำเหมือนเดิมนี่เห็นปะมันก็จะแบบดูผมมากขึ้นเนี่ย step ต่อไปนะเพื่อนๆเราก็จะมาม้วนผมกัน โดยที่ม้วนผมที่เราจะเอามาใช้ให้ดูในวันนี้เนาะก็จะเป็นธรรมดาเลยเพื่อนๆของเลอซาชาอันนี้ขนาดแกน 32 มิลเนาะเพื่อนๆก็เป็นแกนแบบที่ค่อนข้างเล็กนิดนึงแต่ว่าปริมรู้สึกว่ามันค่อนข้างเหมาะกับการใช้ในหน้าฝนในประเทศไทยเนาะเพราะว่าการที่เราใช้แบบลอนแบบแกนขนาดใหญ่ๆอะเวลาแบบออกไปข้างนอกเจอลมเจอฝนคือแบบมันจะคลายหายไปหมดเลยเนาะซึ่งถ้าเป็นหน้าฝนหน้าแบบหน้าหนาวอะไรเงี้ยปิมก็จะใช้ลอนเป็นขนาดแบบแกนที่ค่อนข้างเล็กหน่อยก็เป็นอันนี้เนาะก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะได้โวดาน่าอยากได้มากๆคิดไว้ว่าจะซื้อขนาดลอนประมาณ35หรือไม่ก็36คือสวยมากๆเดี๋ยวจะแปะรูปให้ดูเนาะคือเขาทำสีมาแบบโหหลอกผู้หญิงได้ดีมากมากมากๆเลยอะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้เราจะมาใช้เจ้าเลอซาชาไปก่อนเราก็จะมาแบ่งของปีมาปิมจะแบ่งผมง่ายๆก็จะแบ่งเป็น2แบบ2มัดพอเดี๋ยวเราจะมาทำฝั่งนี้กันก่อนนะเพื่อนๆเริ่มแรกเพื่อนๆเราอะจะม้วนจากตรงปลายเนาะจะม้วนให้มันเป็นตัว C เข้ามาอย่างนี้ ก็คือว่าเนี่ยมันจะม้วนเข้ามาอย่างเงี้ยเราก็จะใช้ที่ม้วนผมของเราทำตรงปลายผมก่อนอันนี้ปิมปรับไว้ที่180 องศานะเพื่อนๆนี่เอาเข้าไปแบบธรรมดาเลยเอาเข้าไปเป็นแนวนอนธรรมดาแบบนี้เลยแล้วก็ลูดไปที่ด้านปลายสุดของมันนะแล้วก็ ม้วนเข้ามาอย่างนี้นับ1 2 3 4ถึง10เพื่อนๆถ้าอยากให้แบบผมมันอยู่ทนหน่อยเนาะ8 9 10นี่ก็อาจจะดูแบบเฮ้ยเวอร์เกินไปหรือเปล่าซีเกินไปหรือเปล่าเดี๋ยวพอแบบมันคลายออกมาแล้วมันจะพอดีนะก็เป็นประมาณนี้ก็ทิ้งช่อนี้เอาไว้ก็ไปทำช่อต่อไปคือจริงๆถ้ามีเวลาอยากให้เพื่อนๆอ่ะแบ่งช่อเล็กๆเนาะเพราะว่ามันจะได้แบบผลลัพธ์ที่สวยมากกว่าแต่ว่าบิมนั่นแหละรีบไม่มีเวลาทำเป็นประมาณนี้9 10เรียบร้อยแล้วก็ หยิบออกเลย แล้วก็พักผมเอาไว้เอาไปรวมกับช่อที่ทำไปแล้วก็ได้เนาะ continue แบบนี้ไปทั่วศีรษะเลยเพื่อนๆนี่ พักผมเอาไว้แล้วก็ทำอีกข้างนึงเลยเนาะระหว่างที่ผมมันยังร้อนอยู่เพื่อนๆปริมอะไม่อยากให้เพื่อนๆไปคลายผมออกเนาะเพราะว่าการที่ผมเรามันยังร้อนเนี่ยแล้วถ้าเราไปคลายเนี่ยจะทำให้ผมเราเนี่ยตรงไปเลยเพราะฉะนั้นตอนที่มันยังร้อนอยู่เนี่ยปล่อยมันทิ้งเอาไว้ให้มันเป็นลอนแบบนั้นเลยแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาสางตอนที่มันคลายความร้อนแล้วเนาะอันนี้เนี่ยจะช่วยให้เป็นการล็อกลอนนะช่วยลอนมันอยู่ได้ทนได้นานมากยิ่งขึ้นโดยที่เราไม่ต้องใช้สเปรย์ fix เลยก็มากันที่ฝั่งนี้เลยฝั่งนี้ก็เหมือนเดิม เพื่อนๆเห็นไอ้นี่ปะที่ปิมโพสไปอ่ะปิมไปตัดผมมาที่ร้านเกาหลีใช่ไหมแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรอัพลงเพจอ่ะเฮ้ยคนแบบคนกดไลค์คนกดแชร์เยอะมากไม่รู้มาจากไหนกันนะคือแบบเป็นโพสต์แรกที่แบบคนแบบแชร์ 4,000 กดไลค์แบบหลายๆพันเลยอ่ะรู้สึกแบบดีใจมากๆขอบคุณเพื่อนๆมากๆที่ช่วยกัน support เนาะ ก็ช่อสุดท้ายแล้วเพื่อนๆ โอ้ยโดนลวกอีกแล้วจ้า ก็เพื่อนๆระวังกันนิดนึงเนาะปิมอะโดนลวกค่อนข้างบ่อยมากๆเพราะว่าเวลาที่แบบเราจะชอบมองตัวเองในกระจกใช่ไหมแล้วก็ลืมดูไงแล้วเวลาเราแบบจะม้วนช่อใหม่แล้วก็แบบคำหาโป๊ะโดนประจำโดนบ่อยมาก6 7 8 9 10นี่สวยงามก็จะได้เป็นแบบนี้ เนาะปล่อยไว้ก่อนปล่อยแบบนี้เอาไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำผมด้านบนกันเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าการม้วนแบบม้วนทีเดียวตั้งแต่ช่วงนี้จนถึงช่วงปลายเลยแล้วให้มันได้ลอนตลอดทั้งความยาวเนี่ยมันทำค่อนข้างยากมากๆเนาะแล้วก็ไม่รู้ดิปิมทำไม่ได้อะแบบทำออกมามันถามว่ามันไม่ได้ไหมมันก็ไม่ใช่แต่ว่ามันไม่สวยเท่ากับเราเลือกทำเป็น2ช่วงเนาะก็คือแบบทำช่วงล่างก่อนแล้วก็ทิ้งเอาไว้แล้วก็มาทำช่วงบนต่อมาเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็จะมาม้วนผมด้านบนกันต่อเนาะแล้วก็จะม้วนออกจากกรอบหน้าเนาะเพื่อให้มันดูแบบเปรี้ยวๆโฉบเฉี่ยวอย่างนี้เนาะเอาเข้าไปเป็นแนวตั้งอย่างนี้เนาะแล้วก็ม้วนเลยจ้า แล้วก็นับ1 ถึง 10เหมือนเดิม นี่เพื่อนๆเห็นปะลอนมันจะไม่ดูเป็นหลอดแบบเป็นหลอดไปในทิศทางเดียวกันนะอันนี้มันจะแบบเอ้ยม้วนเข้าบ้างม้วนออกบ้างมีความแบบธรรมชาติมากยิ่งขึ้นเนาะเราก็พักช่อนี้เอาไว้เลยก็มาต่อกับช่อที่2อาจจะมาทำให้ดูช้าๆอีกรอบนึงนะเพื่อนๆก็คือว่าเราตั้ง แกนแนวตรงแบบนี้เอาผมเข้าไปแบบนี้แล้วก็ม้วน ม้วนแล้วก็ดึงออกมา แต่ว่าไม่ต้องทำให้สุดถึงปลายนะเพื่อนๆปลายที่เราม้วนเอาไว้แล้วเมื่อกี้เราก็ปล่อยไว้ทิ้งไว้แบบนี้เลยแค่ม้วนเฉพาะด้านบนพอแล้วก็นับ1 ถึง 10นี่ก็เรียบร้อยอีกหนึ่งช่อแล้วต่อไปช่อที่3เสร็จแล้วเพื่อนๆทีนี้เราก็จะมาทำช่อด้านหน้ากันเนาะก็จะเป็นช่อที่ปิมแบบเขาสไลด์ผมให้ปิมมันก็เลยยังม้วนไม่ติดเนาะอันนี้นี่แล้วก็จับช่อผมขึ้นมาเหมือนเดิมแล้วก็ม้วนออกจากกรอบหน้า เห็นไหมผมมันจะแบบทำยากนิดนึงอะถ้าใครแบบ เฮ้ยไปแบบสไลด์ผมมาอะไรอย่างเงี้ย นี่หรือว่าใครจะสะดวกแบบยกขึ้นแบบนี้ก็ได้เนาะแล้วก็ม้วนออกจากกรอบหน้าเหมือนเดิม เห็นไหมสวยงามเสร็จแล้วเราก็มาทำอีกด้านหนึ่งอันนี้ก็เหมือนกันเลยเพื่อนๆม้วนทบแรกอะให้ตรงกับช่วงประมาณตาเนาะเพื่อนๆเพราะว่าถ้าสูงกว่านั้นเนี่ยมันอาจจะดูแบบตลกอะบอกไม่ถูกเหมือนกัน ให้ประมาณช่วงตาเนาะแล้วก็ค่อยๆค่อยๆลงไปเรื่อยๆม้วนเรื่อยๆนี่อันนี้คือผมปิมมันค่อนข้างแบบสั้นมากไปหน่อยอ่ะมันก็เลยอาจจะดูแบบยังไงอะมีแบบหยิกๆออกมาเล็กน้อยตรงนี้เนาะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ม้วนอีกรอบก็ได้ <laughs> นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้เป็นประมาณนี้เนาะเพื่อนๆแล้วปล่อยอย่างที่ปิมบอกไปว่าปล่อยให้ความร้อนมันแบบมันเซ็ตผมก่อนสัก5วิก็ได้เพื่อนๆให้ผมมันเริ่มแบบคลายความร้อนออกแล้วเราค่อยมาเสยกันเนาะเราก็จะใช้วิธีการเซตแบบที่ช่างเกาหลีเขาแบบสอนกันมาเลยเนาะเราจะก้มลงเพื่อนๆแล้วก็แบบเขย่าเขย่าเขย่าผมสางๆผมสัก2ครั้งแล้วก็ฮึบ ฮึบ แล้วก็จัดตรงนี้ใหม่นิดนึง สางผมแบบนี้ หรือว่าใครที่มีแปรงแบบนี้เพื่อนๆแปรงเขาเรียกอะไรอะแปรงกลมอะก็สามารถเอามาหวีได้หวีแล้วมันจะทำให้แบบดูธรรมชาติมากยิ่งขึ้นเนาะเหมือนตรงเนี้ยเมื่อกี้เราอาจจะใช้ความร้อนเยอะไปนิดนึงเราก็สางๆเอาสุดท้ายนะเพื่อนๆเราก็จะมาใช้Curling Essence เนาะตัวนี้ปิมซื้อมาจากเกาหลีใช้ดีมากๆรู้สึกว่าเขาจะนำเข้าที่ไทยแล้วนะใช้เล็กน้อยเท่านั้นเนาะในการแบบฟิกผมให้มันไม่คลายเร็วจนเกินไปใช้น้อยมากๆเลยแหละ นี่ ขยำขยำตรงผมเนาะที่เราทำลอนเอาไว้ ตรงลอนด้านหน้าอีกนิดนึง ก็จัดทรงแต่งทรงให้สวยงาม เสร็จแล้วเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นลอนที่แบบว่าไม่เป็นหลอดเนาะ เป็นลอนแบบสาวเกาหลี ก็จะได้เป็นประมาณนี้เลยเพื่อนๆ ก็จะเป็น finish look ที่เราได้เนาะ สังเกตไหมว่าลอนผมเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นแบบเป็นเกลียวโปเต้แบบเป็นเกลียวเกลียวอะแล้วพอแบบปล่อยทิ้งไว้ช่วงกลางวันอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าปล่อยจนถึงช่วงตอนเย็นน่ะ ลอนมันจะไม่มารวมกันแล้วก็เกลียวไปในทิศทางเดียวกันน่ะแบบนั้นมันจะดูแบบโป๊ะนิดนึงเนาะ อันนี้มันก็จะแบบธรรมชาติขึ้นแล้วก็ finish look ภาพรวมก็คือดูดิ ผมดูหนาขึ้นมากๆ ปิมชอบทำวิธีนี้มากๆ เพราะว่ามันทำให้ผมปิมดูหนาขึ้นมากๆ โดยที่จริง ๆ แล้วเราไม่ได้มีผมที่หนาอะไรมากขนาดนั้นเนาะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความรู้จากคลิปนี้ไปเนาะไม่มากก็น้อย แล้วก็จะสามารถกลับไปทำทรงผมแบบนี้สวยๆได้เองที่บ้านโดยไม่ต้องเข้าซาลอนเนาะ ใครยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe ปิมฝากกดให้ปิมด้วยนะ เป็นกำลังใจให้ปิมหน่อยนะสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วเพื่อนๆ ลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย